ถ้าเราจะปลูกกล้วยบนพื้นดินที่ราบเรียบก็คงไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ แต่เมื่อเราต้องการที่จะปลูกกล้วยแทนที่ต้นไม้อื่น งานปลูกกล้วยที่ควรจะเป็นเรื่องง่ายๆ ก็จะกลายเป็นงานยากเลยแหละครับ โดยเฉพาะต้นไม้นั้นมีรากที่ยาวหนาแน่น แล้วก็ฝังลึกอยู่ในดิน อย่างต้นสิบสองปันนาต้นนี้ ถึงแม้เราจะตัดต้นมันออกไปแล้วอย่างง่ายดาย แต่ส่วนโคนรากที่ยึดแน่นอยู่กับดินก็ยากที่จะเอาออก ต้องใช้เสียมสับไปรอบๆโคนราก สับรากที่เหนียวแน่นจำนวนมากนั้นให้ขาดออกจากกัน ออกแรงสับแล้วก็ออกแรงงัด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สับแล้วก็งัด สับแล้วก็งัด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รอบๆโคนต้นเลยครับ ต้นสิบสองปันนาก็น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับปาล์มนะครับ มีใบเป็นก้านสลับซับซ้อนขึ้นไปจนถึงปลายยอด ซึ่งเราได้ตัดต้นและใบมันออกไปแล้วก่อนหน้านี้ และถึงตอนนี้เราก็สามารถขุดดินไปรอบๆได้แล้วครับ ทำให้เห็นโคนรากได้อย่างชัดเจนครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ส่วนที่เป็นราก รากแก้วก็ได้ครับ เรียกรากแก้วก็ได้ แต่ว่าต้นสิบสองปันนาไม่น่าจะมีรากแก้วนะครับ ก็คือเป็นส่วนรากที่มันอยู่ลึกนะครับ ตรงนี้เราขุดรอบๆนะครับ ทะแยงเสียมไปหน่อยนะครับ แล้วก็สับออก สับแบบทะแยงทะแยงแบบนี้นะครับ ออกแรงสับไปรอบๆครับ ให้ขาด มันจะเหนียวหน่อยครับ ก็ต้องออกแรงกันหน่อยครับ สับไปรอบๆแบบนี้เลยครับ จังหวะนี้ก็สับไปด้วยงัดไปด้วยนะครับ ถ้ามันขาดก็คือขาดครับ ถ้าไม่ขาดก็สับอีกครับ สับไปแล้วก็งัดดูนะฮะ ดังแกกๆเลยครับ หมายความว่ามันจะขาดไปแล้วนี่ครับ เสร็จเรียบร้อย โอ้ หนักน่าดูครับ โยนทิ้งไป ทีนี้ก็จะมาขุดหลุมนะครับ สำหรับปลูกกล้วย ขุดหลุมรอบๆ รากของต้นสิบสองปันนานี่ก็ยังยึดแน่นอยู่ในหลุมนี้อยู่นะฮะ ก็ต้องสับออกไปนะครับ สับออกไปให้หมด แล้วก็ขุดเป็นหลุมลึกสักประมาณ 2 คืบครับ จากนั้นก็เอาหน่อกล้วยมาลงครับ เนี่ยได้พอดีเลยครับ เมื่อนำหน่อกล้วยมาลงแล้วก็เขี่ยดินที่เราขุดออกไปรอบๆเมื่อกี้แหละครับ กลบเลยครับ กลบให้มิดโคนของหน่อกล้วยนะครับ เท่านี้ก็จะได้ปลูกกล้วยแล้วครับ ปลูกง่ายๆครับ แบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยครับ ถ้าเอาตอออกไปแล้วนะครับ ปลูกง่ายมาก แต่ยากคือเอาตอออกนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การปลูกกล้วย